ปักแป้งนะครับว่ามันจะมาไม้ไหนคืนนี้จะไลฟ์หรือเปล่าแต่เมื่อคืนมันไม่ไลฟ์ นะครับผมเชื่อว่านะครับผู้หญิงคนนี้นะครับที่ภายใต้หน้ากากตอนนี้กำลังเครียดหนัก กำลังเครียดหนัก กำลังจะหาวิธีติดต่อกับจระเข้ขอได้ไหมอย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม ทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเธอกำลังทำให้ฉันซวยเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ย มันกำลังจะทำให้ฉันติดคุก <laughs> นะ มันกำลังทำให้ฉันติดคุกเพราะฉะนั้นกฎอามาแล้วครับนี่ครับ กฎหมายอาญา มาตราสองหกห้าผู้ใดปลอมสิทธิหรือเอกสารทางราชการระหว่างโทษจำคุก ตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ใช่เหรอมันมันทำไมมันมันถูกจังอะ ใช่เหรอมันมันโทษปรับถูกจัง โทษมันน้อยจัง ใช่เหรอพี่ ใครเข้ามากดไลค์ผมหน่อยดิถึงพันหน่อย กดไลค์ผมถึงพันหน่อย ใช่แหละครับกฎหมายมัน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 เบารถสวมทะเบียนนี่มันโทษติดคุกเลยนะ โทษหนักนะแล้วผมลองอ่านอีกทีนี้หรือผมเข้าใจผิดหรือเปล่าวะ อัตราคดีคดีปลอมเอกสารสิทธิ โทษถึงห้าปี หกเดือนถึงห้าปีปรับตั้งแต่ หนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นอ๋อ สวัสดีครับแม่จินตนาสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนเลย นะครับนี่ก็เป็นข่าวข่าวใหม่ที่ผมได้ <laughs> ผมแม่งจะตักกูจะจับตาดูเพจจระเข้ออกมาเล่นอีกนะครับผมบอกเลยครับว่าเพจจระเข้ไม่ธรรมดา เป็นไงโดนฟาดปากกันแต่ละตัวแต่ละตัว ทำไมผมถึงเชื่อเพจจระเข้ เอฟ ซี ครับ ผมได้เห็นเขาลงโพสต์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาลงโพสต์ลอยๆนะ เขาลงโพสต์ลงโพสต์ไปเนี่ยพร้อมกับหลักฐานนะ หลักฐานแนบนะครับเอกสารเอกสารพวกนี้เขามีหมดนะผมก็ไม่รู้ว่ามันช่างเก่งจริงๆมันไปเอามาจากไหนวะไอ้พวกเอกสารพวกนี้ นะครับมันต้องเป็นคนที่รู้จักกับหน่วยงานหน่วยงานหรือเจ้าที่ที่สามารถที่จะเอาเอกสารพวกนี้ ออกมาได้ ผมเห็นดูหลายๆอย่างใช่ครับมาตราสองหกห้าไอ้ อีนากากมึงโดนสองหกห้า ว่าว่าไว้แบบนั้นโอเคครับ ก็โอเคอยู่หนักอยู่ ผมก็อยากผมผมก็เนี่ยผมพอพอที่จะเออเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เอกสารพวกนี้แต่เพจจระเข้เขาสามารถเอามาได้ก็ไม่ธรรมดานะไอ้สี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกอีหน้ากากพวกไอ้ด่างพวกนี้เออมึงเตรียมตัว เตรียมตัวลาโลกไปได้เลยมึงเชื่อกูเหอะเพราะว่าอย่าไปเล่นเลยเตือนไอ้เตือนนะ เตือน เตือนให้ความหวังดีว่าอย่าไปเล่นกับจระเข้ระวังจระเข้จะฟาดปากเข้าใจป่ะเออเดี๋ยวก็เจ็บอีก เดี๋ยวก็ร้องโอยอีก <laughs> เอฟซีครับ ก็ถึงเวลาของพวกเราแล้วนะครับนะผมรอเวลานี้มานานแล้ว นะครับ ผมรอเวลานี้มา นานแล้วไม่ นานนะผมรอเวลานี้มานานแล้วนะครับ นะครับแล้ววันนี้วันนี้มันมาถึงจริงๆ ในเรื่องการสวมทะเบียนเนี่ยผมเนี่ย ก็พอที่จะทราบมานานแล้วแต่ผมเนี่ยไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานอะไรเรื่องนี้ แต่วันนี้ผมเห็นจระเข้เนี่ยออกมาเล่นเรื่องนี้มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออ มันมันมันเป็นข้อมูลจริงและผมเชื่อว่าถ้าวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้มันยังแหกปากโวยวายหรือไอ้ไอ้ด่างไอ้ด่างที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับไอ้ด่างที่ดาวอังคารเนี่ยนะ ออกมา ต่อล้อต่อเถียงออกมาท้าทายเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่จะทำให้ผู้หญิงที่ใส่หน้ากากเดือดร้อนคือไอ้ด่าง มึงหยุดได้อยู่เถอะมึงเชื่อกูอย่าไปต่อปากต่อ กรรมกับอวตาร เขาเป็นอวตารไม่คุ้มนะครับผมคนหนึ่งนะถ้าจะมีเรื่องผมไม่กล้ามีเรื่องอวตารนะ จริงๆนะครับเพราะเราไม่รู้ตัวตนว่าเขาเป็นใครเพราะฉะนั้นอย่าไปมีเรื่องอวตารนะครับผมบอกไว้เลยนะ ไอ้พวกที่เล่นโซเชียลทั้งหลายแล้วก็ที่ที่ตัวเองมีความผิดเนี่ยตัวเองไม่ใช่คนขาวบริสุทธิ์เนี่ยแล้วตัวเองไปมีเรื่องกับอวตารเนี่ยผมเชื่อว่าอย่าเลยนะครับอย่าไปอย่าริอาจ นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมลูกคุณหนูขับรถสวมทะเบียน <laughs> ทุกวันนี้ขับวีออสครับ <laughs> ทุกวันนี้ขับวีออสสีขาวอยู่ รถเก่าๆนี่ครับนะรถเก่าๆนะครับ ที่ไปตบฝรั่งนะครับ <laughs> ลูกคุณหนูขับวีออสนะครับทุกท่านนะครับ ขับวีออสสีขาวนะครับนะ ที่ไปขับชนฝรั่งนะครับแล้วก็เรียกเงินเขามาสองหมื่นหรือสามหมื่นเนี่ยสิครับที่เป็นข่าวโด่งดังในช่วงนั้นนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย ลูกคุณหนูขับรถสวมทะเบียน เอาเถอะวันนี้มันด่าผมเละผมยอมให้มันด่า นะมันจะด่าผมบอกปล่อยให้มันด่าผมไม่สนใจแล้วครับนะก็ผมผมก็ออกมาล้างไลฟ์สดเนี่ยผมก็พยายามชี้นำ เอฟ ซี ว่าแบบนี้อย่าไปทำนะมันผิดนะ การที่เราเนี่ยนำรถสวมทะเบียนเนี่ยมาใส่แบบนี้ มันเป็นคดีอาญานะครับโทษมันหนักหกเดือนถึงสิบอ่าหกหกเดือนถึงห้าปี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่ใครที่จะทำแบบนี้ อย่าไปหาทำเพราะว่า มันทำไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้ม เข้าใจประมาณไหมรู้คุณหนูอะไรครับวีออสผมถามหน่อยคุณหนูที่ไหนอ่ะ คุณหนูตกกระป๋องเหรอ ป่านนี้ผู้ใหญ่คงรู้และฝ่ายใน มิตรฝ่ายคนดีของสังคมนะครับ ตอนน้ำท่วมที่ไปบริจาคของที่อ่างทอง รีบไปเปลี่ยนรถเลย กลัวเพื่อนสาวจะเห็นรถสวมทะเบียน <laughs> นะครับปี นะครับสวัสดีครับดรนางมาร <laughs> ไอ้นางมารไอ้ เดี๋ยวกูจะให้แป้งจูบจูบมึงนางมารนะก่อน <laughs> เดี๋ยวจะให้แป้งจูบนะครับให้จูบนางมาร นะไปติดตามช่องนางมารด้วยนะครับทุกท่านนะครับนะไปตามช่องนางมารด้วยเดี๋ยวกูจะให้แป้งจูบนะครับนะสวัสดีครับนนท์บางกุรัตสวัสดีครับ เอฟ ซี ไปไหนพี่มาเมืองกาญมามาบ้านเมืองกาญครับ มาบ้านที่เมืองกาญ นางมาร สวัสดีค่ะ นะคะ ลูกคุณหนูอะไรครับวีออส ฮะ ลูกคุณหนูอะไรครับวีออส สีขาวไปขับชนฝรั่งอยู่ชายหาดเรียกกลับมาสามหมื่น อีอย่างว่า เออ ตาสว่างอะไรทีครับเราต้องเราต้องตื่น เราต้องต้องทัน แก๊งนี้ อะไรที่มันดูแล้วมันไม่ดีเป็นตัวอย่างที่มันไม่ดีไม่ดีต่อสังคมเราอย่าไปทำตาม คนเราถ้าบริสุทธิ์ใจจริงมันต้องเปิดหน้าแล้วนี่ขนาดยังไม่เปิดหน้าเลย ที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้มาซ้ำเติมนะแค่ออกมาพูดเนี่ยเพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปทำตามผู้คนนี้ใส่หน้ากากคนนี้ นะครับชื่อนามสกุลเราก็มีหมดแล้ว เออนะครับเพราะฉะนั้น มันขับรถคันนี้ไปสี่กอนะทีไปกะ <laughs> คุณนายอะไรครับวีออสผมถามหน่อยดี เอาใครเข้ามากดไลค์ถึงพันไลค์เร็วนะครับ นะครับคุณนายที่ไหนขับรถโอ้โหมันไม่ใช่แล้วผมดูแล้วมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องการสวมทะเบียนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันเป็นเรื่องที่ผิด เข้าใจไหมครับ เออ ใช่ขนาดนางมารปากเบี้ยวยังกล้าเปิดหน้าใช่ครับคนดีๆที่ไหนเขา คนดีๆที่ไหนนะครับ เขาจะปิดหน้าตัวเองอะนะครับ